เรียกเป็นละอ่า
อ่าเรียกอาเป็นละเออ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 
อ่าอ่าอะไร คือคือคืออะไรอะไรอะไร
จะแย่งละ อะไรคือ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  คือ
ได้
เออเสน พ่อหนีไปเที่ยวแล้วนะ ไปแล้วนะ เสน
ครับไปแล้ว
พ่อไปแล้วนะ
เออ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 
อืม ไหนยอมอ่ะ
มันไปแล้วมันไปแล้วมันไปแล้ว
ไปแล้วนะ
เอ
เ
ไปแล้วพ่อไป
อไป
ออ
พ่อไปแล้ว
แล้วไปแล้วไปแล้ว
อืม
เรียนอยู่บ้านนะ
อยู่บ้าน
อะไรอะไรอะไร อะไร อะไร
เดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์แล้วมีให้ไอ้นั่นน่ะเดี๋ยวจะมันก็ไม่ค่อยได้แดก ไอ้ไปกินเล่นแกมเหล้าอร่อยนะไอ้แกงเลี้ยงผักหวานแล้วก็เห็ดสารพัดชนิดเลยอะลูก ถุงสามสิบบาท เจ้าลาวๆแกทำ ถุงเบ้อเร่อเลยสามสิบบาท ฝรั่งนะ มันไม่ได้วางแผงนะแค่ขี่รถเครื่อง พ่วง เดี๋ยวพรุ่งนี้ถ้าไปจะซื้อไปฝากถุงนึงไปแกมเหล้าได้ แกมเหล้า ทำแบบอีสานน่ะ โอ้ยเห็ดสารพัดเยอะแยะ ถูกสามสิบบาทเยอะแยะเลย กินข้าวหรือเปล่าเย็นเนี่ย อืมอืมอืม ยังไม่ได้หอมเพราะว่าทายามองไว้
พอมาถึงนี่ปุ๊บพอเดินไปดูแม่
จัดอะไรให้ใหญ่เดี๋ยวเดี๋ยวรอลูกชายคนโตก่อน อืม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 หยิบเลยแย่งเลยแย่งเลยแย่งเลย
แย่งอ่ะแย่งอ่ะไม่ให้อ่ะ
แย่งเลย แย่งเลยแย่งเลย แย่ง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  อืมอืม มองไปทั่วมองไปทั่ว ไอโอไปดู
มาอ่านหนังสือให้มันฟังทุกวันน่ะ
อืม
กินนมก็อย่างดี
ก็ไก่
สวัสดีค่ะ
อะไรอ่ะล้วงแล้วก็มาดม
หวีผมไปลูกไปในห้องน้ำย่ามีหวีเอาน้ำเสยๆแล้วหวีลูก
อะไรเอ่ยอมแล้วก็มาดมอีก
ตรงนั้นมีไหมเออ
เออหอมไหม หอมไหมอะ
โออยู่ไหนลูกโออยู่ไหน
โอล่ะพี่โอ
โออยู่ไหนลูกโออยู่ไหน
แล้วนี่อะไรกัดเนี่ยยุง มดอันนี้มด
อืม
อร่อยนะนะฮะทาเกลือหน่อยไหม
ตะไคร้อ่ะ โอบอกพ่อมาให้ห้ามสำหรับไม่ใช่ไม่ใช่โอ ขอแทน
เอาอะไรมาห้าสำลัก
อ๋อให้ให้มาห้าให้
ไอ้ป้อมไม่ขอแม่ไปแม่มีสักสำลักเลย เอาเหล้าไปกินหมดแล้วมื้อหนึ่ง
พี่ป้อมเล่นไพ่เป็นเลยถึงขอไป
ก็
กลับไปเที่ยวอะไรด้วย
เวลาไปเที่ยวหัวหน้าหาไพ่กัน